นะ ทีละสามทีละสามดีนี่มาละ โย เอา เจ็บไปทั้งหัวใจนะคะ นี่ ช่วงนี้ก็คือว่า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้นะคะมีกล่องสุ่มมาใหม่คือน่าตื่นเต้นมากแบบเฮ้ยคือถ้าเป็นเราเราเห็นแล้วก็ยังแบบเฮ้ยต้องสุ่มแล้วไหมต้องสุ่มแต่ไม่ใช่สุ่มสกินร้อยเปอร์เซ็นต์เพียงเก้าสิบเก้าคูปองนะคะ อันนี้เป็น เปิดเพื่อลุ้นรับหนึ่งสกินถาวรที่คุณยังไม่มีคือเรามีหมดแล้วนะคะยกเว้นตัวเตี๋ยวเซียนถ้าเราเปิดมายังไงก็ได้ตัวเตี๋ยวเซียนอยู่ดีนะคะ อืมนั่นแหละเออ อ่าวันนี้มีกล่องอันนี้มา กล่องแพ็คกล่องสกินนักชกมวยไทย หลายคนที่จำมาได้นะคะว่าดีมวัดดวงหมดไปกับกล่องนี้ สองพันหกร้อย คูปองคือไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลยนอกจากเพชรและก็เพชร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 นะคะ อ่าอันนี้จะเป็นรับกล่องสกินชกมวยไทยยี่สิบกล่องเพียงหกสิบห้าคูปองเฮ้ยคือมันจากลดลดจากร้อยคูปองเว้ยเหลือหกสิบห้า แล้วก็มาพร้อมกับกล่องสกินมวยไทยนะคะห้าคูปอง ระยะเวลากิจกรรมวันที่สิบสามถึงวันที่สิบเจ็ดนี้นะคะ คือเราเห็นยังแบบเอ้ยมันต้องจัดเลยจัดหน่อยแล้วไหม ต้องจัดแล้วไหมนะคะคลิปนี้นะคะก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้กันเยอะๆด้วยนะคะ อ่ะกดเข้ามาลงร้านค้านะคะคือว่า เราสังเกตแล้วทุกคนจะเป็นแบบกิจกรรมสุ่มกล่อง rov อ่ะคือมาทุกวัน มาทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ มาทุกวันแบบ มาทุกวันนั่นแหละนะคะ เออเหมือนแบบไม่ให้พักไม่ให้ผ่อนการทำคลิปทำคูปองเอ่ยซื้อพักคลิปซื้อคูปองอะไรเลยนะ หลังจากเมื่อวานนะคะหลังจากที่เราอะไม่ได้ทำการ อัพคลิปมาประมาณ หนึ่งวันนะคะเพราะว่าเราไปสอบเนาะวันไหนที่เราไม่ได้อัพคลิปคือเราไม่ว่างจริงๆนะคะ อ่ะทำการกดซื้อไปนะคะทุกคนมา กดซื้ออย่าลืมนะคะกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะ แล้วก็เอ้ยกดเปิดไปเลยมาทีเดียว อ่ะแล้วก็นึกว่าจะกดปุ๊บแล้วมันก็ออกเลย <laughs> เราจะเข้ามาตรงคลังนะคะ ถ้า หกสิบห้า คูปองเราออกนะ เราจะ จะทำอะไรดี อ่ะไม่รู้อะ ถ้าออกก็คือดีใจอะ <laughs> แล้วพูดนี้มันจะออกไหมเนี่ย กดมาดิ ขอทีละสาม มา เพชร เต็มเต็ม ทีละสามนะ ทีละสาม ทีละสาม เพชรอีกแล้ว หกสิบห้า คูปองจะได้อะไรเนี่ย ทีละสามมา เฮ้ย ได้ โอ้ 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 my god ทีละสามมา มันค้างแบบ มันค้างให้เราดีใจเว้ย ทีละสาม ทีละสามเว้ย โอ้ย เริ่ม เจ็บคอนะคะตอนนี้ <coughs> ได้ โอ้ คือเราบอกแนะนำเลยมาทีละห้า What What รวยเพชรละ ไม่อยากได้เพชรโว้ย <laughs> อยากได้สกิน คือเราแนะนำเลยนะคะว่าถ้าใครอยากสุ่มอยากอะไรเงี้ย คือซื้อเถอะนะคะ เพื่อไม่เป็นแบบภาระของคูปอง ถ้าคิดว่าตัวเองดวงไม่ดีนะคะ ก็ซื้อเลยนะคะ เราคงเข็ดกับการสุ่มกล่องมวยไทยไปอีกหลายรอบนะคะ <laughs> อันนี้จะเป็นเปิดเพื่อลุ้นรับสกินถาวรมวยไทยชิ้นส่วนสกินหรือเพชร โอ้เปอร์เซ็นต์สกินมันออกน้อยมากคือ ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ชิ้นส่วนฮีโร่หรือชิ้นส่วนสกินนะคะ สามสิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ อ่าแล้วเพชรใช่ไหม ยี่ เอ้ย หก หกสิบเอ็ดจุดเจ็ดเก้า อ่าเนี่ยดู ดู จะยากอะไร มันออกยากมาก ถ้าใครแนะนำนะ ก็คือซื้อตอนมันลดนะคะ ก็จะเหลือประมาณ แปดร้อย คูปอง หรือถ้าแบบ เอ้ย อดใจอยากแบบรอมันลดไม่ไหวจริงๆนะ ก็ ตรงนี้เลย ซื้อไปเลยนะคะ พันประมาณ พันสองป่ะ เดี๋ยวดู ดูนะคะว่า ดูความสวย ความสวย เอ้ย สองพันเลยเหรอ อุ้ย ราคาแรงนะเนี่ย ราคาเต็มมัน สองพันเลยเหรอ มันมี มันมีครั้งหนึ่งนะคะ ตอนลดมันจะเหลือ เก้าเก้าเก้า คูปอง ลดแบบลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใครอยาก ใครอยากได้สกินก็ลองรอกันนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะโหลดโมเดล เยี่ยม มาแล้ว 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 เห็นปะ ทำไมมันค้างเงี้ย มันไม่มีท่าลำให้เราเลยเหรอ หรือ หรืออันนี้เราค้าง เนี่ยมันระดับมันเป็น skin ระดับมวยไทยนะ มันก็ต้องล้ำให้เราหน่อยไหม ดีนี่มาละ โย เอา เจ็บไปทั้งหัวใจนะคะ นี่ ช่วงนี้ก็คือว่าถ้าเติมเกมแล้วก็คือไม่มีเงินกินข้าวแล้วนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้จน จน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 นะคะ คลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นการแบบ guideline สุ่มหรือว่าใครไปสุ่มแล้วได้สกง skin อะไรก็คอมเมนต์บอกกันมาด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะเป็นกิจกรรมหรือว่าการอัปเดตข่าวสาร ROV นะคะ อาสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปเพียงเท่านี้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน